สวัสดีครับ ผมบอย BORN TO BEER นะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิววิธีใช้งานตัว WAS Sharing Kit จาก WAS Homebrew Shop นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เอาไว้บรรจุเครื่องดื่มจาก keg ลงขวดนะครับ ช่วงนี้ก็ใกล้เทศกาลสงกรานต์แล้วนะครับ เพื่อนๆบางคนที่ทำเครื่องดื่มไว้และอยากจะ sharing เนี่ย อุปกรณ์ในกล่องเนี่ยก็จะทำให้การบรรจุเครื่องดื่มลงขวดทำได้ง่ายมากๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในกล่องมีอะไรบ้างนะครับผม อุปกรณ์ที่เขาให้มาตัวแรกก็เป็น mini tap นะครับ ตัวนี้เป็น tap ขนาดเล็กนะครับ พกพาสะดวกนะครับผมเขาบอกว่าใน tap นี้นะครับ ด้านในจะมีนวัตกรรมที่ช่วยทำให้เวลาเรารินเครื่องดื่มออกมาเนี่ยจะทำให้ฟองน้อยนะครับผม โอเค แล้วก็จะมาพร้อมกับตัว spare นะครับ ตัวหัวมันมี spare ด้วยนะ ตัวที่ สอง เป็นตัว Cheap and Cheer นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เอาไว้ต่อกับตัว mini tap นะครับ เพื่อที่จะเอาเครื่องดื่มลงขวดนะครับ เราสามารถประกอบเข้าไปแบบนี้ตรงๆนะครับผม แล้วก็หมุนนะครับ โดยตัวที่เป็นเกลียวจากตัวโลหะเนี่ย มันจะไปตัดเกลียวให้กับตัวหัว tap นะครับทำให้มันสามารถประกอบกันได้นะครับผม ทีแรกผมก็งงๆนะว่ามันประกอบกันยังไง แต่ก็โอเคครับ ก็น่าทึ่งดีว่าคิดได้ยังไงนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นชุดสายคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ และสุดท้ายก็จะเป็นตัวปิดฝาจีบนะครับ ส่วนขวดกับฝาจีบไม่ได้มีมาให้ในชุดนะครับ ตัวนี้เราต้องแยกซื้อเองนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าวิธีใช้งานเป็นยังไงนะครับ ไป อันดับแรกฆ่าเชื้ออุปกรณ์ทุกอย่างที่จะสัมผัสกับเครื่องดื่มของเรานะครับด้วยน้ำยา Star San นะครับผม จากนั้นเอาสาย ซี โอ ทู ด้านที่เป็นเกลียวต่อกับ regulator ของถัง ซี โอ ทู นะครับ แล้วก็เอาด้านที่เป็น carbonation cap ต่อเข้ากับตัว keg นะครับ โดยต่อเข้ากับ port in ของ keg นะครับผม แล้วก็ต่อตัว mini tap เข้าไปที่ port out ของ keg นะครับ เรียบร้อยแล้วก็ต่อตัว Cheap and Cheer เข้าไปนะครับ จากนั้นก็เรียบร้อยนะครับ พร้อมสำหรับการบรรจุขวดนะครับผม จากนั้นทำการไล่ก๊าซออกซิเจนที่อยู่ในขวดนะครับ โดยการใช้สายยางปลายด้านที่มีวาล์วนะครับผม ตัวนี้เป็นสายที่ต่อมาจากถัง ซี โอ ทู นะครับ เดี๋ยวเราจะใส่เข้าไป แล้วก็จะหมุนวาล์วเพื่อปล่อยก๊าซ ซี โอ ทู เข้าไปไล่ออกซิเจนออกจากขวดนะครับ ก็นับสักประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับผม ก็พอนะครับ จากนั้นทำการเปิดวาล์วที่ mini tap นะครับ เครื่องดื่มของเราก็จะไหลลงขวดนะครับผม จะเห็นว่าฟองเกิดน้อยมากๆเลยนะครับ ให้ฟองมันล้นออกมานิดนึงนะ ในระหว่างที่โฟมฟอร์มตัวอยู่ก็รีบปิดฝาแล้วก็เอาเข้าไปอัดฝาจีบนะครับ รีบปิดนะครับ จากนั้นก็อัดฝาจีบนะครับ ข้างบนจะเป็นแม่เหล็กที่ดูดฝาจีบได้นะครับ ก็ขวดเข้าไปวาง จากนั้น เรียบร้อยนะครับ โอเค ก็บรรจุขวดกันง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่เคยซื้อชุด Ultimate ของ WAS Homebrew Shop ไปนะครับ ถ้าซื้อชุดนี้นะครับ ก็สามารถใช้ร่วมกันได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องติดตั้งอุปกรณ์อื่นๆเพิ่มเติมนะครับผม ส่วนชุดนี้นะครับ ผมได้มาจาก WAS Homebrew Shop ในราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างด้วยแล้วกัน โอเค มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันใต้คลิปได้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ